NETA V2 2024 ใช้กล่อง XPlay 6 เปลี่ยนจอติดรถเป็นจอ Android ได้แล้วนะ
Hi สวัสดีครับ วันนี้ผม AKO ครับ ผมอยู่กับรถตัว NETA V True นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เป็นตัวรุ่นปี 2024 นะครับ รุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับไปมาพร้อมกับระบบ Apple CarPlay แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะนำกล่อง XPlay 6 จากบริษัท Michiga นะครับ เป็นกล่องรุ่นตัวท็อปเลยนะครับ มาเสียบเข้ากับตัวจอติดรถ NETA V True 2024 รุ่นนี้นะครับ เรามาดูกันว่าหลังจากเสียบแล้วเป็นยังไงบ้าง ติดตามผมมานะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ลองมาดูหน้าจอ NETA V2 นะครับ เป็นจอ Infotainment ขนาด 14.6 นิ้วนะครับ ตอนนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay แบบใช้สายได้แล้วนะครับ เรามาลองเสียบตัว iPhone เข้าไป ทันทีทันใดหน้าจอของตัว NETA รุ่นนี้ก็จะเล่น Apple CarPlay ได้ทันทีนะครับ ตอนนี้เรามาลองเล่นตัว Google Maps นะครับในโหมดแรกดูนะครับ สามารถ search ด้วยประวัติย้อนหลัง search ด้วยคีย์บอร์ด หรือสั่งงานได้ด้วยเสียงนะครับ ว่าจะไปที่ไหนก็พูดกับเขาได้ด้วยนะครับ หน้าจอของตัว Google Maps นะครับก็แสดงได้ผลได้อย่างเต็มตาทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีการใช้งานผ่านตัว Spotify นะครับต่างๆได้ดีครับนำกล่อง XPlay 6 นะครับเสียบเข้าตรงช่อง USB ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเสียบไปแล้วนะครับ ทันทีที่เสียบไปก็รอเวลาประมาณ 14 วินาทีหน้าจอเขาก็จะแสดงผลเป็นจอ Android ขึ้นมาทันทีนะครับ เรามาลองเล่นตัว YouTube นะฮะ ใน YouTube ก็สามารถใช้งานได้ดีครับ forward ไปด้านหน้านะครับ หรือ เลื่อนไปด้านหลังก็ได้หน้าสัมผัส YouTube ลื่นไหลมากๆเลยนะครับ เรามาลองเล่นเป็นแบบ มาเล่น YouTube Short ดูก็ดีนะฮะ YouTube Short เนี่ยก็เป็นแนวการเล่นแนวตั้งแบบเรียวอย่างเงี้ยครับ เล่นงานได้ดีครับ แล้วก็ไอคอนลัดด้านขวามือนะฮะก็สามารถแสดงได้อย่างเต็มตาทีเดียวครับ แล้วก็ในการเล่น Netflix นะฮะก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีความทันสมัยมากเป็นการดูหนังแบบสตรีมมิ่งนะฮะแบบที่เราอยู่ในโทรศัพท์มือถือ sign in เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถนำกล่องตัวนี้นะฮะ sign in แอปพลิเคชันต่างๆ เข้าไปได้ด้วยนะครับ เราสามารถแบ่งสัดส่วนการเล่นหน้าจอทั้ง Netflix แล้วก็ YouTube Google Map ประสานงานกันได้นะครับแบบ 1 ต่อ 2 และ 2 ต่อ 3 นะครับ ดูนะครับ เราจะลองขยายหน้าจอของตัวGoogle Maps นะครับไว้ด้านล่างแล้วก็ Netflix อยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็แบ่งอย่างละครึ่งนะฮะ เรามาลองเลื่อนตัวขยาย Netflix ให้ใหญ่ขึ้นเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็หน้าจอของ Google Map ก็จะเล็กลงนะครับ สามารถเก็บหน้าจอ ทางลัดอย่างนี้ออกไปได้ด้วยนะครับ ต่อไปเรามาลองเล่น YouTube Music นะฮะใน YouTube Music เนี่ยก็แสดงเมนูลัดนะครับอย่างนี้ขึ้นได้อย่างเต็มตานะครับสะดวกใช้ซึ่งกล่อง AI Box นะครับส่วนใหญ่จะใช้แบบนี้ไม่ได้นะครับ ในการเล่นตัว YouTube Music เนี่ยก็ถือว่ามีความสะดวกลื่นไหลนะครับให้เสียงที่ไพเราะมากนะครับแล้วก็มาดู ข่าวสารนะครับดูความบันเทิงผ่านช่อง ทีวีออนไลน์นะครับผ่านลุกทีวีหรือว่าผ่าน AIS Play ก็ได้นะครับ ขณะที่เราเล่นนะครับรู้สึกว่าแสบตาเราก็สามารถเข้าไปที่ฟังก์ชัน Night Mode ได้นะครับโดยการแสดงภาพพื้นหลังให้กลายเป็นสีดำสีเข้มนะครับจะได้ไม่แสบตาเพราะบางคนก็ชอบนะครับ ในตอนนี้นะฮะเมื่อเราใช้แล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเรามาลองเล่น Night Mode นะครับขึ้นมาตอนนี้เครื่องก็จะปรับเห็นไหมฮะตอนนี้ YouTube Background ด้านหลังจะเป็นสีดำ นะสะดวกนะครับสบายสายตามากขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถควบคุมผ่านชุด control พวงมาลัยเดิมของรถได้ด้วยนะครับ ครับแล้วก็สำหรับท่านที่ได้ชมแล้วเป็นไงฮะชอบดีไหมครับสำหรับท่านที่สนใจต้องการสอบถามรายละเอียดสามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่ 02932 3485 ครับ 084 524 433 ครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ www.carpromarket.com นะครับไปเพื่อกับเราที่ ID Line @PONE นะครับขับรถตัว NETA V2 นะครับเข้าไปที่ P1 ทั้ง 15 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับพร้อมกับพูดคุยกับพนักงานของเรานะครับแล้วก็ test เครื่องก่อนใช้งานสำหรับสาขากรุงเทพนะครับอยู่ที่ลาดพร้าว 87 เป็นสำนักงานใหญ่สามารถนำกล่องนะครับไป test ได้ฟรีเลยนะครับชอบแล้วก็ซื้อกันไปสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับก็ลาก่อนนะครับสำหรับตัวการ test กล่อง XPlay 6 นะครับกับตัว NETA V2 2024 รุ่นนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายฮะ
Here we go.